ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 ราศีพฤษภเป็นราศีที่ดวงเรื่องงานค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น สาเหตุที่ต้องใช้คำว่าค่อยๆ เพราะดวงดาวไม่ได้เปลี่ยนแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที แต่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน อย่างน้อยคุณก็จะมีความสบายใจมากขึ้น ปัญหาความวุ่นวายหรือศึกหนักต่างๆในการทำงานที่คุณต้องเจอมาในช่วงเดือนถึง2เดือนที่ผ่านมานั้น จะเบาลง โดยช่วงที่จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น คือช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว คุณจะพบทางออกของปัญหา การงานมีความราบรื่นและความสำเร็จ ทำให้เกิดชื่อเสียงและตำแหน่งหน้าที่ที่ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามต้องขอฝากเตือนว่า การไหว้วานขอความช่วยเหลือ หรือการฝากความหวังไว้กับลูกน้องบริวารในช่วงนี้ อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ แนะนำให้จัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเองดีที่สุด นอกจากนี้คำพูดการเจรจาสื่อสาร อาจมีข้อผิดพลาด หรือเรื่องเข้าใจผิดได้ รวมไปถึงเอกสารสำคัญอาจตกหล่นสูญหาย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องการเงินเดือนนี้ดวงดาวโชคลาภมาแรงเลยทีเดียว ใครรอฟังข่าวดีเรื่องการเสี่ยงโชค ต้องบอกว่ามีให้ลุ้น อย่างไรก็ตามดวงดาวรายจ่ายก็มาแรงไม่แพ้กัน คุณอาจหามาได้เยอะ แต่ก็หมดไปเยอะด้วย ดังนั้นแนะนำให้วางแผนเก็บออมเงินให้ดี หากได้โชคเข้ามาแล้ว แนะนำให้แบ่งเงินไปบริจาคทำบุญด้วย เพื่อรักษาสมดุลที่ดีให้กับดวงของเรา ส่วนเรื่องความรักของชาวราศีนี้ถือว่าดีขึ้น จังหวะดวงดาวเหมือนได้พบกับทางสว่าง ใครที่ยังเป็นโสดอยู่ และอยากเริ่มต้นความรักใหม่ คุณจะได้พบเจอความรักแบบเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัว ซึ่งอาจเป็นคนใกล้ตัวคุณที่คุณไม่เคยสังเกตเห็น อยู่ดีๆก็อาจจะมาปิ๊งกัน หรือเข้ามาบอกรัก ชวนกันไปกินข้าว ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับดวงคุณ ส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้ว เดือนนี้คู่ครองจะนำโชค ทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน รวมไปถึงสิ่งดีๆมาให้กับตัวคุณ เรียกว่าดวงดาวความรักยังอยู่ในจุดที่ลงตัว สำหรับเรื่องสุขภาพนั้นยังคงต้องฝากเตือนเล็กน้อย เพราะเป็นเดือนที่คุณอาจมีอาการภูมิแพ้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรืออาการที่สร้างความรำคาญใจให้คุณได้บ้าง แต่ไม่ได้เป็นประเด็นที่น่าเป็นกังวลมากนัก